สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มาดูกันหน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น ยู วี ค่ะ ซึ่งหุ้นตัวนี้นะคะ เมื่อก่อนก็ถนัดทำเกี่ยวกับสังกะสีออกไซด์ค่ะ หลังๆเนี่ยธุรกิจอาจจะไม่ค่อยขยายตัวนะคะ แต่ว่าโชคดีที่มีเศรษฐีติดอันดับมาอุ้มชูจึงกลายเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เต็มตัวไปโดยปริยายค่ะ โดยโครงการใหม่ในมือนะคะก็คือ Park Venture ค่ะ ซึ่งเป็นทั้งศูนย์การค้าแล้วก็โรงแรมนะคะ แล้วก็ออฟฟิศด้วยค่ะ ซึ่งเป็นให้การให้บริการเช่านะคะ มูลค่ารวมราว สี่พัน ล้านบาทค่ะ โดยจะสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เปิดให้บริการเต็มรูปแบบไปแล้วค่ะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ โดยนอกจากนี้ค่ะยังมีการทำคอนโดสูงขายให้แก่ ยู ดี Life ซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ พร้อมส่งมอบประมาณ สอง โครงการใหญ่ค่ะ โดยฟังดูแล้วน่าสนใจนะคะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยเปลี่ยนสถานะอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ มาดูตัวเลขรายได้กันตอนนี้นะคะ ก็นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ หลังจากเริ่มขายคอนโดรายได้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็จะเห็นรายได้ระดับ สี่พัน ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ากำไรกระโดดไปถึง สามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เพราะว่าการโอนคอนโดปริมาณมากก็จะมีการอัตรากำไรเนี่ยสูงขึ้นนะคะ ในส่วนของรายได้ของ Park Venture เข้ามาแล้วด้วยนั่นเองค่ะ จึงทำให้ปีนี้มีกำไรดีมากๆค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ คาดว่ากำไรก็น่าจะมีโอกาสเติบโตดีไม่น้อยหน้าอย่างเช่นกันค่ะ โดยมี อี พี เอส ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ระดับ สี่สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ถ้าเกิดให้ค่า พี อี เพียง สิบ เท่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยกลุ่มอสังหานะคะ ก็จะได้ราคาหุ้นอยู่ที่ระดับ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ทางเทคนิคตอนนี้นะคะ ก็สร้างสัญญาณเป็น U curve ค่ะ โดยมีแนวต้านสั้นๆนะคะ ก็ประเมินเอาไว้ที่ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าการโค้งตัวของสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเป็นสัญญาณซื้อครั้งที่สอง ก็จะมีโอกาสเหวี่ยงตัววิ่งได้อีกยาวเลยค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น เอส วี ไอ ค่ะ ซึ่งในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ต้องยอมรับเขาว่าโดนน้ำท่วมไปเต็มๆค่ะ กว่าจะฟื้นตัวกันต้องรอจนถึงไตรมาสที่สามค่ะ ส่วนไตรมาสที่สองนั้นกำลังการผลิตยังก้ำกึ่งราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งในแง่ในแง่ของยอดขายนะคะ ก็ถือว่าไม่แย่อย่างที่คิด แต่ว่ายังรักษาอัตรากำไรได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ การฟื้นตัวดีค่ะ แต่ว่ารายงานตัวกำไรนะคะ สูงขึ้น สามร้อยสาม ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากได้ประเด็นเรื่องสินไหมทดแทนเข้ามาช่วยนั่นเองนะคะ สิ่งหนึ่งที่ได้เปรียบของตัวนี้ก็คือเครื่องจักรเก่าแล้วก็เครื่องจักรที่กำลังจะทดแทนได้โอกาสตอนน้ำท่วมพอดี ซึ่งได้เงินชดเชยมาทำให้บริษัทเนี่ยได้ซื้อเครื่องจักรใหม่ ต่อจากนี้ไปนะคะ การผลิตก็จะเป็นเครื่องใหม่รุ่นใหม่ ศักยภาพก็สูงขึ้นค่ะ โดยเด็กแนวสนใจนะคะ ก็สิ่งหนึ่งของ เอส วี ไอ นั้นก็คือ ถือว่ายังรั้งท้ายหุ้นอื่นๆที่เด้งขึ้นมามากแล้วค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับ เค ซี อี นะคะ ในเชิงของการฟื้นตัวด้านธุรกิจไม่ต่างกัน แต่ว่า เค ซี อี ได้แรงเสริมจากการทำ เอ่อ Treasury Stock นะคะ ราคาจึงเด้งขึ้น แต่ว่าขณะที่ เอส วี ไอ เนี่ยยังค่อนข้างช้าเกินไปนะคะ ซึ่งเด็กแนวแนะนำว่าการซื้อตรงนี้จึงเป็นจุดที่ดีค่ะ มีแกลบให้เล่นได้มาก ได้กว้างมากกว่านะคะ ตอนนี้เองค่ะก็ประเมินแนวต้านเอาไว้สูงถึงประมาณ สี่ บาทนะคะ ซึ่งถ้าเกิดราคาหุ้นอยู่ราคาแถวนี้ ส่วนมูลค่าพื้นฐานนั้นได้เกือบทุกค่ามองกันตรงราคาว่าให้เป้าเกิน สี่ บาททั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น TCAP ค่ะ ซึ่งให้ซื้อลงทุนนะคะ โดยประเมินกรอบราคาเอาไว้ที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ถึง ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปค่ะ หุ้น Jasmine ค่ะ ซื้อเก็งกำไร ประเมินกรอบราคาเอาไว้ที่ สามบาทยี่สิบหก สตางค์ ถึง สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ส่วนหุ้นตัวสุดท้ายของหุ้นเด่นนะคะ ก็คือ RCI ค่ะ ให้แนะนำซื้อเล่นสั้นนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ถึง หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์ค่ะ ทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะ พี เอส เข้าเขตซื้อมากเกินไปค่ะ กรอบราคานะคะ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ ถึง สิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว TAPAC นะคะ หาจังหวะขายค่ะ โดยให้กรอบราคาเอาไว้ที่ สามบาทสามสิบ สตางค์ ถึง สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ และหุ้นตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่หุ้น SUSCO ค่ะ หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาเอาไว้ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ฝากข่าวถึงนักลงทุนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับรายการเมนูหุ้นร้อนค่ะ ก็จะหมดเวลาลงแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยนักลงทุนสามารถติดตามรูปโฉมใหม่ของรายการเมนูหุ้นร้อนได้ ผ่านช่องทาง e-Investor Channel นะคะ ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ โดยนักลงทุนนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท eFinancethai ดอท คอม ค่ะ สำหรับรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ